10 ระบบเกมที่สามารถเอาไปปั่นคนได้ คลิปนี้ผมจะพูด <laughs> คลิปนี้ผมจะพูดถึงระบบเกมทั้งหมดเลยนะครับไม่ใช่ทั้งหมดดิก็10 อย่างที่ผมจะยกตัวอย่างมานะมันสามารถเอาไปปั่นคนได้นะเว้ยซึ่งมันจะไม่ผิดกฎเกมนะมันเป็นระบบเกมเว้ย แต่มันจะปั่นๆหน่อยถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับระบบเกมไหนที่สามารถเอาไปปั่นเพื่อนได้ก็คอมเมนต์บอกผมทีนะท่านผู้ชม ก่อนที่จะคอมเมนต์ก็กดไลค์หน่อยได้ไหมท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนมันเราจะไปดูระบบแรกกันเลยคือระบบอะไรที่สามารถเอาไปปั่นเพื่อนได้นะท่านผู้ชมมันก็ปั่นได้นะระบบแรกนะท่านผู้ชมก็คือระบบการแต่งตัวนะผมว่าระบบการแต่งตัวเนี่ยมันก็จะมีหลายรูปแบบใช่ไหมการแต่งตัวน่ารักการแต่งตัวให้ดูหล่อดูเท่เป็นเด็กช่างนักเรียนเป็นอาชีพต่างๆหรืออะไรก็ว่ากันไป จะมีการแต่งตัวอีกประเภทหนึ่งนะท่านผู้ชมซึ่งสามารถเอาไปปั่นคนได้แต่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะผิดกฎของแมปนี้หรือเปล่าเพราะว่าเหมือนผมได้ยินว่าแบบแต่งตัวน่ากลัวเกินไปเงี้ยมันจะโดนเด้งออกจากแมปอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะก็คือการแต่งตัวให้ดูน่ากลัวนะท่านผู้ชมซึ่งการค้นหาเครื่องแต่งกายที่ให้ดูน่ากลัวก็ไม่ยากเลยจะลองแต่งเป็นอะไรก็เป็นผีก็ได้ให้มันดูน่ากลัวเลยแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นนักฆ่าอะไรเนี้ยนักล่าไม่ใช่ละถ้าจะแต่งผีก็พิมพ์ GHOST ใช่ไหมมันจะแปลว่า ghost แปลว่าผีใช่ไหม เราก็ค้นหาเครื่องแต่งกายเกี่ยวกับผีไปนี่ก็จะมีเครื่องแต่งกายอะไรหลายๆอย่างนะ หลายๆคนอาจจะหาได้หลอนกว่าผมอะไรก็ว่ากันไปเฮ้ยมันจะเห็นอะไรหลอนๆมา สามารถเอาไปปั่นคนได้เหมือนกันนะแต่แบบ อย่าเล่นเกินจริงบางทีมันอาจจะดูหลอนเกินไปเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ละคนความกลัวไม่เท่ากันอุ้ย โอ้ยในหาเสื้อผ้าเกี่ยวกับ นี่เห็นไหมสมมติว่าแต่งแบบมันดูแบบหลอนๆเลยนะแบบใส่สีขาวเข้าไปเงี้ยใช่ไหม อันนี้ไม่ต้องค้นหานี่ แล้วแบบเป็นขาวๆหน้าดำแบบเนี้ยใช่ไหมมันก็จะดูหลอนๆเลยใช่ไหมนี่ดูดิ ถ้าอยากหากางเกงขาวก็พิมพ์ไว้ก็ได้ นี่ WHITE ก็ค้นหาไป ก็เจอกางเกงขาวโอ้โหท่านผู้ชมแล้วก็เปลี่ยนท่ายืนแบบตัวไหนดีวะท่ายืนแบบนี้แล้วกันตัวนี้เฮ้ยเอาดิ แต่มันยืนไม่ลอยวะตัวไหนวะมันจะยืนแล้วลอยวะ มาแบบซอมบี้ก็ได้แล้วก็เปลี่ยนท่าเดินท่าวิ่งเป็นซอมบี้เงี้ยเห็นไหม ดูดิมันก็ดูหลอนๆใช่ไหมระบบนี้ก็ถือว่าทำให้คนแตกตื่นได้นะแต่บางคนอาจจะตกใจเกินไปนี่ก็จะแกล้งกันจนเกินไปนะท่านผู้ชมการกลัวของแต่ละคนไม่เท่ากัน ถือว่าระบบการแต่งตัวเป็นระบบที่สามารถปั่นคนได้เหมือนกันนะเออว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 ะโอ้ my god ฉันน่ากลัวจังเลยเอามาเป็น Toner nine เหมือนเดิมดีกว่าจำละ ระบบต่อมาก็คือระบบการแบนคนออกจากบ้านอันนี้ผมพูดถึงบ่อยมากเลย ระบบนี้เป็นระบบที่ปั่นคนมากเลยนะแบบทั้งแบนแล้วก็ปลดแบนแล้วก็ปลดเงี้ยใช่ไหมนี่มาพี่เบคอนผมมาละ ว่ามีใครเข้าบ้านเราใช่ไหมอันนี้ผมจะไม่พูดเยอะนะเพราะว่าคนหลายๆคนน่าจะรู้แล้วแบบเขาเข้าบ้านเราเงี้ยเราก็สามารถกดไปที่ตัวละครแล้วกดแบนเฮาได้ ปุ่มเขียวนี่จะปลดแบนนะปลดแบนปั๊บแล้วเพื่อนก็จะเด้งออกจากบ้านเลยสมมติว่าเพื่อนเข้าบ้านเราเพื่อนแบบที่รู้จักหรือไม่รู้จักอันนี้ก็ถือว่าเป็นระบบที่ปั่นคนได้นะเนี่ยแต่ถ้าเบคอนมาหรือใครมาเราก็สามารถกดไปตรงที่ตัวเขาแล้วก็กดปลดแบนเขาได้นะแบนเฮาเนี่ย unban house สีเขียวแล้วเขาก็จะเข้าบ้านเราได้แล้วเขาเข้าไปอีกเราแบนอีกก็ได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นระบบที่สามารถปั่นคนได้อันนี้ผมพูดมาเยอะนะเพราะว่าหลายคนน่าจะรู้ละมันเป็นระบบหลักๆที่คนใช้แบนคนอื่นเต็มเลยนะท่านผู้ชมระบบต่อมาที่สามารถปั่นคนได้นะท่านผู้ชมตอนนี้เบคอน spawn บ้านใหม่แล้วผมจะวางของในบ้านเบคอน อันนี้ผมจะบอกสำหรับมือใหม่นะระบบการวางของในบ้านคนอื่นก็คือ คลิกมาตรงที่กระเป๋าใช่ไหมก่อนแล้วก็กล่อง prop คำว่า prop ตรงนี้แล้วเราก็มากดใช้กล่อง prop จะสามารถเอาของพวกนี้ไปวางได้เลยนะของพวกนี้มันจะเป็นประเภทประเภทออกไปนะแบบอย่างเช่นอันนี้ประเภทไฟใช่ไหมก็จะมีแต่ไฟเราสามารถ เอาของไปคลิกวางได้สมมติว่าผมจะกวนเบคอนใช่ไหมผมเอา เต็นท์พวกอะไรเนี่ยบังเกอร์เนี่ยผมก็มาหาบังเกอร์พอคลิกไปมันจะขึ้นที่ไม้ติ๊กถูกแบบนี้เนาะ แล้วก็กดจิ้มไปตรงที่หน้าจอตรงไหนก็ได้ที่เราจะวางท่านผู้ชมนี่มันวางบ้านคนอื่นได้ ระบบที่สามารถวางบ้านคนอื่นได้ก็สามารถปั่นเพื่อนได้เหมือนกันนะเห็นไหมดูดิวางขวางไปแบบเนี้ยเห็นไหมมันเป็นระบบที่แบบทำให้ผู้เล่นหัวร้อนเลยนะท่านผู้ชมแบบขวางดูดิโอ้โหแบบขวางเต็มแบบนี้ใครจะไม่หัวร้อนใช่ไหมล่ะเป็นระบบที่ปั่นคนนะแบบ อันดับต้นๆเลยแหละที่ใช้ปั่นกันผมก็โดนปั่นเหมือนกันนะใช้ระบบเนี้ยท่านผู้ชมแบบมันเป็นอะไรที่หัวร้อนมากเลยนะ ดียังไงถ้าเราไม่อยากวางต่อแล้วก็คลิกกล่อง prop แล้วก็กากบาทตรงนี้ก็จะลบเห็นไหมมันก็จะลบก็ไม่สามารถกวนเพื่อนได้ต่อระบบต่อมานะท่านผู้ชมก็คือเขาเรียกว่าระบบอะไรวะ ผมจะเรียกบ้านๆแล้วกัน <laughs> ก็คือจะมีพวกการเอาคนขึ้นยานพาหนะหรือการเอาคนเข้ามาอยู่ในรถเข็นเราอะไรประมาณนั้นเขาเรียกระบบอะไรว่าแบบสามารถใช้บรรทุกได้ประมาณนั้นนี่อย่างเช่นผมจะเอาเบคอนใส่ตะกร้าใส่รถเข็น เนี่ยแค่เราชี้ไปตรงที่ตัวเบคอนเนี่ยเห็นไหมเราก็สามารถเข็นเบคอนไปทิ้งไหนก็ได้นะผมเอามาทิ้งเนี่ยเห็นไหม ก็ถือว่า <laughs> โอ้ทิ้งไปไกลจังก็ถือว่าเป็นระบบที่กวนคนดีเหมือนกันนะใช่ไหมนี่ทำแบบเนี้ยผมโดนปั่นบ่อยมากนี่ระบบเนี่ยแบบเอาคนมาใส่รถเข็นใส่อะไรแล้วได้ใส่รถลากอะไรก็ได้ลากล้อนี่ ถือว่าเป็นระบบอันดับต้นๆนะที่คนใช้ปั่นกันอยู่จุดเกิดผมโดนบ่อยมาก ขึ้นมาดีเบคอนขึ้นมาดีขึ้นมาดีเบคอนไม่ขึ้นมาไม่เป็นไรเบคอนฉันไม่กวนกันแล้ว ระบบต่อมานะท่านผู้ชมที่สามารถปั่นคนได้ก็คือระบบที่ item อ่ะมันมีเสียงไว้อย่างเช่นระเบิดหรือปืนช็อตไฟฟ้าหรือปืนธรรมดาแบบเอาไปยิงมันหนวกหูมากเลยนะระบบพวกนี้ ปืนช็อตไฟฟ้าแล้วก็ระเบิดนี่ผมเป็นคนชอบไปปั่นกันบางทีผมเปิดเสียงในเกมดังโหโคตรหนวกหูเลยอย่างเช่นระเบิดเงี้ย เราจะวางให้เบคอนหนวกหูเราก็กดวางไว้แล้วก็กด bomb remote เห็นไหมมันก็จะดังแบบนี้มันถือเป็นระบบที่กวนคนมากเลยนะท่านผู้ชมแบบยังปั่นนะบอกเลยแล้วก็มีปืนใช่ไหมนี่ไปยิงแบบมันหนวกหูมากเลยนะ เนี่ยเห็นไหม ถ้าเปิดเสียงเกมดังๆหน่อยมันก็จะหนวกหูนะเอา item ไปแบบอันเนี้ยปืนช็อตไฟฟ้าไม่เท่าไหร่หรอกปืนช็อตไฟฟ้ามันก็เสียงยังไม่ดังเนาะถ้าเอาไปปั่นกัน มี item มันไหนอีกวะท่านผู้ชมบอกผมดีที่มันมีเสียงแบบส่งเสียง กีตาร์มันเป็นเครื่องดนตรีเนาะอันนี้ไม่นับค้อนอะไรมันตอกมันได้ยินเสียงหรือเปล่า ปกปกปกอะไรไม่ได้ยินเนาะ <laughs> สำหรับใครมาตอกตะปูไม่มีเสียงดังเว้ย ต่อมาระบบอะไรวะ ต่อมาระบบการขับรถนะ ซึ่งการขับรถนี้เราสามารถขโมยรถชาวบ้านได้ หรือว่าเป็นระบบที่ เราต้องล็อกรถไว้นะนี่ผมจะพูดถึงนี่ ผมจะขโมยรถเบคอน เบคอนกำลัง spawn รถออกมา ผมก็จะไปเอารถเบคอน เราสามารถขึ้นขี่ได้เลยนะ นี่เป็นรถเบคอนดูป้ายทะเบียนไม่ใช่ชื่อผม นี่เห็นไหมเราก็สามารถขโมยรถได้ เบคอนอยากได้รถใหม่ทำไงทีนี้เบคอนวิ่งตามครับ ไม่รู้ครับ เพราะว่าเป็นมือใหม่ ไม่ต้องวิ่งตามนะ แนะนำให้ลบรถเลยนะ เบคอนก็จะลบรถประมาณนี้เห็นไหมผมก็จะขี่รถต่อไม่ได้ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากให้คนอื่นขโมยรถก็คือเรา spawn รถออกมาใช่ไหมเรากดไปตรงที่รูปรถเหมือนเดิม นี่ท่านผู้ชมเห็นกุญแจแล้วเปล่า นี่สามารถกดตรงนี้ให้มันเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกได้ เราสามารถกดก่อน spawn รถก็ได้นะ สมมุติว่าเราล็อกรถไว้แล้ว นี่ล็อกแล้วก็ spawn รถคนก็มาขึ้นรถเราได้นะ แต่นี่คือข้อเสียเลย แต่หลักๆ คือเขาจะขับรถเราไม่ได้ถ้าเราล็อกรถไว้ แต่เราขับเองได้ประมาณนั้น ก็ถือว่าเป็นระบบที่ ปั่นคนได้เหมือนกันนะ ขโมยรถคนอื่น บางทีมือใหม่อ่านไม่รู้ไงว่ามัน spawn รถได้ไหม ก็วิ่งตามรถคันเก่าอันนี้ก็ลบรถก็ได้นะเครื่องหมายลบรถก็ spawn ใหม่ก็ได้ ถ้าเกิดว่ารถเรามัน bug หรืออะไร แต่อีกวิธีหนึ่งการแก้ปัญหาเวลารถคว่ำกดตัว H ตรงนี้ เห็นแล้วเราก็จะกระโดด สมมุติว่ารถเราคว่ำนะอันนี้กระโดดเล่นก็ได้ ก็ถือว่าเป็นระบบที่ดีเหมือนกัน <laughs> โอ้โหรถลอยได้วินครับ ผมก็ชอบเลยระบบ อันนี้รถกระโดดได้ ถ้าขี้เกียจ spawn ใหม่ ต่อมานะท่านผู้ชมเรื่องระบบการ bug ใช่ไหมไปทะลุไปที่ต่างๆได้นะเว้ยระบบนี้มันสามารถแบบใช้ปั่นคนได้เหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างดูจะทำได้ปะวะเดี๋ยวจะมาลองดูกัน ผมก็จำไม่ได้ว่าตรงไหนมันทะลุ bug ไปไหนบ้างวะไม่เบคอนเกียร์ขึ้นมารถเข็นฉันสิ นี่อย่างเช่นทะลุไปตรงนี้ก็ได้ ก่อนที่จะทำเบคอนทะลุผมขอไปเอา item แป๊บนึงคืออันนี้มันน่าจะเป็นเสน่ห์ของเกมไปแล้วท่านผู้ชมการทำคนอื่นทะลุช่อง ผมไม่รู้ว่าผมจะทำได้หรือเปล่านะผมไม่ได้ทำนานแล้วในสมมติว่าเรามานั่งโซฟาตรงนี้ใช่ปะ เราก็จะมีโซฟาขึ้นเห็นไหมเราก็สามารถเอาโซฟามาใช้ได้ ผมจะเอาไปตักเบคอนไว้แล้วให้เบคอนลงตรงนั้นนะได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมารอดูกัน มาลองตักเบคอนเนี่ย มาดิเบคอน นี่เบคอนกระโดดก็ เบคอนขึ้นมาแล้ว ผมจะทำให้เบคอนลงไปข้างล่างผมจะพิมพ์ว่า WOLF พิมพ์ไปแล้วเราจะทำท่าเนี้ยเห็นไหมเบคอนก็จะทะลุลงไปข้างล่างแบบเนี้ย เห็นป่ะเดี๋ยวผมเอ้า จะเปลี่ยนมุมมองดูไม่ได้ดีกว่า มันจะใช้มุมมองอันนี้หน่อยพิมพ์วูฟใหม่นี่สมมติว่าเบคอนก็ทะลุลงไปแล้วใช่ป่ะเห็นป่ะแล้วผมก็กด ปล่อยโซฟาออกปรับ เห็นไหมเบคอนก็จะตกลงไปข้างล่าง ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ก็จะงงเลยนะว่ามันติดอย่างนี้แล้วขึ้นยังไงวะอะไรประมาณนั้นถ้าเราอยากยกเลิกคำว่าวูฟเรากด Q ก็ได้นะกดตัว Q ในคีย์บอร์ดเห็นไหมเบคอนก็จะไม่รู้ว่าขึ้นยังไงเห็นไหมถ้าเป็นมือใหม่ก็จะติดอยู่ตรงเนี้ยแต่วิธีขึ้นแบบเนี้ยหลายๆคนน่าจะรู้แหละผมก็คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะไม่ยากนะวิธีขึ้นอย่างเนี้ยอย่างแรกให้เราลงมาตรงนี้ก่อนใช่ไหมมันจะมีทางเข้าของมันอยู่แล้วก็กดไปตรงที่ Downtown Station ปรับ แล้วก็วิ่งทะลุเข้ากำแพงตรงนี้เห็นไหม เนี่ยมันก็แล้วก็ผมก็มาเจอกับเบคอนถ้าผมจะออกผมก็เดินออกเลย กดปุ่มเขียว นี่กดปุ่มเขียวมันก็จะเปิดอะไรแบบเนี้ยเห็นไหมเราก็จะเดินออกได้ แต่ว่าเป็นระบบที่ดีเหมือนกันแต่ระบบทะลุนี่มันเป็นบั๊กอยู่แล้วนะของแมปเนี้ยมันก็มีทะลุหลายทีนะแต่ผมก็เคยทำคลิปไปหลายทีแล้วที่ทะลุกันได้เผื่อเอาเพื่อนไปทะลุออกแมปได้อะไรก็ว่ากันไปแต่ทะลุตรงนี้ก็น่าจะทำให้ผู้เล่นใหม่หัวร้อนแล้วแหละแต่ก็อย่าไปปั่นกันมากเลย <laughs> ระบบต่อมาผมจะมาพูดถึงระบบนี้นะท่านผู้ชมระบบนี้ไม่ค่อยมีคนพูดถึงเลยก็คือระบบรถไฟในที่นี้หมายถึงรถไฟใต้ดินในเมืองนี่แหละในเมือง Brookhaven อย่างเช่นสถานีที่ผมอยู่ downtown เงี้ยผมจะไปปั่นเงี้ยจะปั่นเบคอนนะไปทิ้งไปสถานีอื่นเงี้ย ผมไม่รู้ว่าระบบนี้มันได้หรือเปล่านะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมลองเขียนเบคอนเข้า สถานีรถไฟดิเบคอนแกอยู่นี่นะเบคอนนอนเบคอนยืนขึ้นมาเนี่ยผมจะไปเป็นคนขับเนี่ยผมจะเอาเบคอนไปทิ้งไว้สนามอะไรน่าจะแบ็คฮอกหรือเปล่าอันนี้อันแรกรูปนกผมก็ warp ไป warp รถไฟมาระบบทุกคนใช้น้อยมากเลยอ้าว เบคอนไม่มา ระบบนี้แสดงว่าไม่ได้ว่ะ ผมนึกว่าเขาเอาคนใส่รถไฟแล้วแบบจะมาโผล่ด้วยกันวะไม่ได้นี่ว่ะแล้วผู้โดยสารก็ไม่ได้มากับเราเงี้ยเอาแต่เบคอนอยู่ที่เดิมผมเอาเบคอนมากับผมแล้วผมพาเบคอนไปแบ็คฮอกได้หรือเปล่าแบบเนี้ยเบคอนจะมาด้วยป่าวะเอาเบคอนไม่มาเอาแสดงว่าระบบนี้ปั่นไม่ได้ผมนึกว่ามันปั่นได้อันนี้ต้องขออภัยนะท่านผู้ชมระบบเนี้ยแสดงว่าผมเอาเบคอนไปไม่ได้ เอาเบคอนแกไปกับฉันไม่ได้หรอเนี่ยเสียดายฉันพาแกปั่นระบบนี้ไม่ได้อุตส่าห์ผมสรรหามาก็คือใช้ไม่ได้ระบบนี้โอเคตัดออกไปแต่ไม่ตัดออกจากคลิป <laughs> มาระบบต่อมาก็คือระบบพื้นฐานเลยก็คือระบบตู้เซฟตู้เซฟแทบจะมีทุกหลังประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่มีตู้เซฟในบ้านก็คือเราสามารถไปปล้นตู้เซฟ คนอื่นได้ อันนี้หลายๆคนน่าจะรู้แล้วระเบิดมา item ทีเด็ดเราอย่างเช่นบ้านหลังเนี้ยบ้านเบคอนหรือบ้านผมเนี่ย ก็สามารถทำให้คนหัวร้อนได้เวลาเราไปปล้นใช่ไหมมันจะมีแจ้งเตือนใช่ไหมว่าโดนปล้นใช่ไหมสมมติผมจะมาปล้นตูม โอ้หูฟังจะแตกแล้วก็เอาเงินเห็นไหม มันก็จะดังเตือนเบคอนหรือเปล่าใช่ไหมถือว่าเป็นระบบที่ทำให้คนหัวร้อนนะแต่เงินมันก็กลับมาแหละท่านผู้ชมก็ถือว่าเป็นระบบปั่นกันแบบพื้นฐานนะพื้นฐานแบบโคตรหัวร้อนเลยถ้าผู้เล่นใหม่หัวร้อนนี่ไม่รู้ว่าเงินหายนี่ก็น่าจะหัวร้อนนะแต่ที่เงินมันก็กลับมาแหละท่านผู้ชม ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากสำหรับตู้เซฟพอเรารอหลายๆคนก็น่าจะชอบปล้นกันใช่ไหม เดี๋ยวรอเบคอนไปปล้นบ้านผมก็ได้อยากรู้ว่ามันขึ้นยังไงว่าเวลาโดนปล้นพอดีพี่ไม่เคยโดนปล้นนะครับนอนๆมีแต่ปล้นบ้านเขาไม่ใช่ละก็โดนปล้นเหมือนกันแหละ นี่เบคอนปล้นบ้านผมละมันจะขึ้นอะไรเฮ้ยเห็นไหมจะบอกว่าบ้านเราโดนปล้นเซฟเว้ยเห็นไหมไม่ต้องสนใจกดทิ้งออกก็ได้เดี๋ยวตู้เซฟเงินมันก็กลับมา <laughs> ประมาณนี้ต่อมานะท่านผู้ชมระบบที่สามารถปั่นกันได้อีกอันนึงก็คือเดี๋ยวผมจะลบบ้านผมกับเบคอนออกก่อน ก็คือระบบเรื่องการ spawn บ้านจุดแรกที่เราจะมาเจอในการ spawn บ้านก็คือจุดที่11ใช่ไหมบางคนแบบไม่แย่งกันนะเว้ยผมเห็นคนด่ากันเพราะเรื่อง spawn บ้านนี้หรือเปล่าว่าผมจะเคยเห็นเหตุการณ์เนี้ยอย่างเช่นแบบ warp หลายๆคนแบบเข้าแบบมาเข้ามาจุดเกิดใช่ไหมถ้าเรากด warp ไปบ้านเนี่ยจุดแรกที่เราจะเจอก็คือจุดที่11ใช่ไหมบางทีอาจไม่แย่งกันนะเว้ย เนี่ยสมมติว่าผมคลิกไปก่อนแบบคลิกไปก่อนแล้วยังไม่ spawn บ้านเงี้ยคนอื่นเขาจะมาคลิกตามก็ไม่ได้นะเว้ยเพราะว่ามันเป็นที่ของเราแล้วก็คือถ้าเราคลิกเนี่ยมันก็เป็นที่ของเราแล้วก็ไม่สามารถด่ากันได้แต่ถ้าเราไม่เอาตรงนี้เราโดนด่าเราก็กดออกก็ได้แต่เราไม่ผิดนะเพราะเราคลิกไปก่อนแล้วเราสามารถคลิกจองไว้ได้เลยแต่ก็ไม่ spawn ก็ได้ไม่เป็นไรเห็นไหมคลิกจองไว้ไม่ spawn มันก็เป็นชื่อเราแต่ว่าระบบนี้ก็ถือว่าเป็นระบบที่ปั่นกันนะบางคนแบบ อาจจะมาเพื่อน5-6คนมาคลิกแช่ไว้แล้วก็ไม่คลิกแช่คลิกค้างไว้ปล่อยไว้แบบเนี้ยไม่ spawn บ้านก็ได้นะเราคลิกแบบเนี้ยแล้วเราไปสร้างของในกล่อง prop เป็นบ้านแทนก็ได้นะใช่ไหมนี่เป็นเต็นท์อะไรเราสามารถทำแบบนี้ได้แทนการสร้างบ้านอะไรก็ว่ากันไปถือว่าเป็นอะไรที่ดีแต่มันก็ทำให้คนหัวร้อนนะระบบนี้มันก็สามารถปั่นคนได้มันท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้สำหรับใครที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ชอบระบบที่ผมพูดไปที่มันปั่นคนได้ถ้าใครมีระบบอะไรก็สามารถมาบอกผมได้นะท่านผู้ชมว่ามันมีระบบอะไรเกี่ยวกับการเขาเรียกว่าอะไรนะการปั่นคนก็สามารถคอมเมนต์ได้มาวันนี้จะปิดคลิปกับเบคอนมาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปตรงนี้นะถ้าใครชอบก็ฝากแล้วก็แชร์กับ subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายไปแล้วไปแล้วเบคอน ระบบปั่นคนละนี้ ไปเร็วไปเร็ว